เฮ้ยตัวนี้น่ารักดีว่ะตัวเนี้ย500เลยเหรอเชี่ยแพงที่สุดที่เคยขายมาแล้ว โอเคสวัสดีผู้ชมท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง961กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมในแบบตกปลานะฮะโอเควันนี้ผมก็จะมาตกปลาเกาะเดิมนี่แหละครับผมเกาะจาก EP ที่แล้วเลยรู้สึกว่าจะผลประกอบการดีเหลือเกินนะเกาะนี้นะอึ๊บ ไอเรือตัวเดิมอีกแล้วปะเนี่ยอ๋อคนละคันนะครับผมลำที่แล้วที่คลิปที่แล้วเนี่ยโหตีลังกาอยู่ตรงกลางทะเลเนี่ยเฮ้ยโอ้ลืมไป คุณผู้ชมลืมไปคุณผู้ชมต้องใช้อันนี้ต้องใช้สูตรต้องใช้สูตรกดโดนมือเมื่อกี้ถ้ากดอย่างนี้มันจะสบายกว่านะครับผมไม่ต้องมานั่งคลิกเมาส์นะ แต่ก็คลิกตรงนี้อยู่ดีโอ้โหอะไรวะนั่นอะปลาเหลี่ยมๆนะครับผมตกปลาต่อวันนี้ตกสักกี่ตัวดี10ตัวไหม10-20ตัวไหมตั้งกำหนดไปเลยในคลิป แล้วไปขายทีเดียวเลยผมขายหมดอะ นอกจากเจอตัวแรงๆนะผมเผื่อในอนาคตปรับราคาก็จะเก็บ เฮ้ย ทำไมเสียงเป็นงั้นวะเฮ้ย เอามันก็ชน โอ้ อะไรวะนั่น เฮ้ย ได้ตัวอะไรอ่ะ เฮีย ปลานางเอาไม่ใช่ ปลาหมึก <laughs> เฮ้ยตัวนี้น่ารักดีว่ะตัวเนี้ย เออน่ารักดีน่ารักดี เดี๋ยวรอเช้าเดี๋ยว ไปถ่ายรูป เฮ้ย โอ้ยเสียเวลา เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวตัวเล็กแค่นั้นนะ โอ้โหให้กูเยอะอะไรอ่ะ โอ้น้อง เออ ตกตั้งนานน่ะ ชม หรือว่าไปเกาะโจรสลัดดีวะ เฮ้ยเกาะโจรสลัดก็น่าสนใจนะเพราะเราได้ปลาตัวใหญ่เต็มเลยนะเว้ยแต่ว่ามันก็ที่นี่ใหญ่กว่าไง ใช่ปะ โอ้นึกแล้วเชียวต้องพุ่ง เอ้า เมื่อกี้ฝนตกอยู่ดีๆฝนไปแล้วพายุเข้าดิ เฮ้ยปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูน เอา let's go เออ ปลาตัวเดิมปลาตัวเดิมปลานางฟ้า เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ยโอ้ปลาตัวใหญ่แก้วปลาตัวใหญ่แก้ว ได้มาอีกแล้วนะครับเฮ้ยตรงนี้ดีว่ะตกได้ปลาฉลามตลอดเลยผมบอกเลยมันดี ตรงเนี้ย บอกเลยมันดีมันดีมันดีแล้วเราไปลงทุนอันนั้นได้ไหมล่ะแบบไอ้พวกแบบกรงอันนั้นด้วยจับดักปลา อวนอ่ะโอ้ได้กล่องอยากจะปล่อยมันเลยว่ะ กล่องอีกแล้ว ปึ๊บ ซื้อของกันไปล่ะ อ๋ออันนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋านะครับ เก็บไปในนั้นก่อนแล้วเราเอาปลานี้ไอ้ปลาตัวนั้นตัวไหน ปลาหมึกยักษ์เนี่ย <laughs> ปลาหมึกยักษ์บ้าอะไร อันนี้ราคาเท่าไหร่ เฮ้ย45เหรอ ซื้อดิ กรงจับปูอ่ะ สัก10 อัน แล้วเราไปดักปูกัน จากแถวนี้น่าจะพอได้อยู่มั้ง คุณผู้ชมว่าไง ผมคิดว่าได้นะ วางแต่ตรงนี้เลย ไอ้เชี่ยวางยากชิบหาย สูงเกินผู้ชม เดี๋ยวผมหาที่ก่อนสูงไป ปึ๊บนี่อ่ะ เอาเหี้ยร่วงเลย ปึ๊บ เฮ้ย มันวางยากว่ะไอ้เหี้ยตรงนี้วางยากจริง วางไปก่อนแล้วกันจะเป็นสะพานหน่อยนะครับวางเท่าที่มันวางได้เนาะ ไปมาเก็บไปขายปลาก็ได้แล้วขายปลาขายปูจับปูได้อะไรนี่นะครับผมบอกเลย โอ้ชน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  โอ้ย ตกไปตกไป ไปเลยจ้าจ้า คิดว่าไงตอนนี้ผมแบบ ตกแบบ เริ่มช่ำแล้วเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ ตัวเล็กอีกแล้วมั้ง ขอตัวเล็กนี้ เออเนี่ยตัวเล็กเนี่ยแท้เนี่ย ตัวเล็กจริงๆด้วย ตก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  ได้แล้วเอาเฮ้ย คลิกอ๋อเมื่อกี้แม่ง ไม่โดนอะไรมาวะ ติดเบรกติดเบรก อุ้ยปลาตัวนี้ดื้อมาก ตัวใหญ่กว่าเดิมปะเนี่ยโอ้เหมือนจะตัวใหญ่กว่าเดิมเลยนะครับ เฮ้ยเท่าเดิมนี่ เล็กกว่าเดิมด้วย กล่องอีกแยะ ได้ก็ปล่อยทิ้ง เห็นกล่องก็ท้อละชม ปลาอะไรน้อปลาอะไรน้อ เฮ้ยเฮ้ยตุกอะไรอะ เออได้แล้ว อ๋อ ครับ มาครับผม เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเป็นของธงเราสักบ้างวะ เห็นธงขึ้นแต่ไม่ใช่ของเรานะครับ อย่าคิดผิด <chuckles> นึกว่าจะเป็นของเราบ้างเว้ย ตัวเล็กอีกแล้วสัตว์ โอ้ ตัวเล็กแยะ อย่างเซ็งอะ ตัวเล็กนะครับผม อะไรลองดูดิเดี๋ยวมันจะมีตัวใหญ่ให้เราปะ มีตัวใหญ่ให้เราปะ มีตัวใหญ่ให้เราปะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมันเบรกไม่อยู่ปะ โอ้เหี้ย โอ้โห เบรกไม่อยู่เลย ครับ เหี้ยปลาอะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อาหารแล้ววะ โอ้โหปลาตัวเท่า แม่งเอ้ย ปลาบ้าอะไรวะนั่น แต่ถ้าขายได้ถูกนะ เห็นดีกันแน่น้อง ลำบากขนาดนี้ ปะโถ มีรถเสียงเข้าอีก เฮ้ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยผลประกอบการเราเนี่ย เฮ้ยเราตกได้เยอะแล้วนี่หว่าเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยวันนี้ตกได้เยอะแล้วนะครับ พอก่อนพอก่อน แล้ววันนี้ผมก็มีอันนี้ด้วยเนี่ยปลาเอ้ยได้แล้วได้แล้ว ปะโถ เอ้ย อืม เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับเก็บไว้นี่ก่อน จะได้มองเห็นกระเป๋าง่ายๆนะครับ เช้าแล้วด้วยเนาะ โอ้ย ว่าเก็บเวลดีก็คือสิ่งนี้เองอะเนาะเวลดี ปูนี่ได้ปูได้ปู ปู เอาหินอีกแล้วโอ้ ผมว่ามันต้องไปเก็บที่ที่ดีกว่านี้นะครับมันถึงจะดีกว่านี้ใช่ไหม มันคงมีจุดเก็บของมันแหละ ที่ดีกว่าตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวจะขายให้หมดเลย วันนี้ผลประกอบการของเรามีอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ยหลายชนิดเลยเนี่ยวันนี้ หิน11ถึงหิน16โลเลยเหรอ อยู่ในกระชังอะนะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นวะ เราอยากได้อะไรนะ ลืมไปละ ปลาตัวตลก ปลาตัวตลกก็มาครับน้องๆ <laughs> ปลาหมึกยักษ์นะครับผม วันนี้เรา ตัวนี้แหละ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ นี่อ๋อ โอเค ถ่ายไปเยอะเลย นานทีจะได้มาที เราไปขายก่อนแรกดีกว่าไหม เฮ้ยก่อนไปเว้ยผมซื้อนี้ดีกว่าวะเฮ้ยเขากลับมาซื้อได้ซื้อไปสักหน่อยก็ได้ เดี๋ยวกลับมาดีกว่ายังไงก็กลับมาได้อยู่แล้ว ก่อนนี้ใกล้ๆเราอยู่แล้วตัดภาพไปที่เกาะนู้นเลย Let's go กลับมาแล้วถึงเกาะเริ่มต้นแล้วจ้า ก็ มาขายกันก่อน เฮ้ยอย่าบอกว่าก่อนแรกก็มีขายแล้วผมไม่ได้ซื้อโอ้เพิ่งเห็น ซื้อก่อนแรกก็ได้สบายๆไปชิวๆ เอาปูมาขายน้อง ไงยืนตรงนี้เลยเป็นไงโอ้ยกูปูก็ได้แรงอยู่นะหินขายไหม เอ้ยหินก็ได้อยู่นะราคา แล้วเนี้ยนะ500เลยเหรอ เชี่ย แพงที่สุดที่เคยขายมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาขายออกบ้าง เนี่ย เฮ้ยถ้าเราตกได้นั้นอีกเราจะเก็บไว้นะสแต็กไว้เลย โอ้นี่10 บาทเอง โอ้40ไอ้ปลาตลกอ่ะปลาการ์ตูนอ่ะ โอ้ย70นะ โอ้ยคุ้มอยู่นะได้ตัวเล็กๆอ่ะ โอ้ยที่ได้ตัวใหญ่มาด้วยนะวันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ตัวใหญ่ แล้วขายตัวใหญ่ออก1ตัว อู้ วันนี้กำไรนะครับ อู้ ตัวเนี้ย โอเค กุ้ง กุ้ง โอ้โห กุ้ง ได้ทำทุนอยู่นะวันนี้ หอยด้วยไหม เอาหอยด้วย ปลาตลก ปลาตลก หอย เรียบร้อย ปลาตลก หอย เรียบร้อย เสร็จ พอแค่นี้ก่อน ไอ้พวกนี้เก็บไว้ได้ เอ้ย ลัง เอาลังขายไปด้วย เอ้ย ผมว่าเอากดลังออกมาก่อนดีกว่า ขายดีกว่านะ <laughs> ขายเป็นลังไปเลยดีกว่า โอเค ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ถ้าใครชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับผม วันนี้ผมว่าผมก็ฟาร์มได้ในระดับหนึ่งอยู่นะ เวลมันไม่ได้ขึ้นเยอะนะครับผม แต่ว่าปลาผมตกมาเยอะเลยวันนี้ ผมตกอะไรนักหนาไม่รู้วันนี้ โอเค วันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว ก็คือผมว่าจะไปพักผ่อนละ นอนดีกว่า ตกปลาวันนี้เหนื่อยมากเลยครับท่านผู้ชม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดซับด้วย